สวัสดีปีใหม่มีโชคมีชัยกันทุกท่านนะครับ การโคจรของดาวที่จะส่งอิทธิพลต่อดวงชะตา ชาวลัคนาราศีมิถุน วันที่หนึ่งถึงสี่ท่านจะพบกับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่คาราคาซังแก้ไขกันมาอยู่นะครับ แต่ก็จะเริ่มขยับไปในทางที่ดี แต่ว่าจะต้องพึ่งพาอาศัยบุคคลอื่นลำพังตนเองไม่เหมาะนะครับ วันที่สี่ดาวพุธดาวประจำตัวโคจรเข้าภพปัตตนิ คือการที่จะต้องพึ่งพาอาศัยบุคคลอื่น บุคคลอื่นก็คือคนที่รัก เป็นแฟน เป็นคู่ครอง เป็นคนที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน เป็นหุ้นส่วนกันก็ได้นะครับ ต้องพึ่งพาอาศัยพูดคุยเจรจาต่อรองทำสัญญาใดๆเนี่ยก็ถือว่าดำเนินการไปได้ แต่การที่ดาวพระพุธที่เป็นดาวประจำตัวมาอยู่ราศีตรงกันข้ามจะเรียกว่าเป็นประเกษตร คำว่าประเกษตรเนี่ยจะหมายถึงคุณนั่นไปส่งเสริมให้คนอื่น เขามีความมั่นคงนะครับ ใส่ใจคนอื่น จิตใจไปอยู่กับคนอื่นมากจนเกินไป ขณะที่ดาวภพปัตตนิคนอื่นที่ว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคนรักหุ้นส่วนผู้ที่มีผลประโยชน์ใดๆร่วมกันนะครับ เป็นดาวพฤหัสบดีก็นับว่าเป็นดาวฝ่ายสุภเคราะห์ แต่โคจรอยู่ในภพวินาศ แล้วก็พักองศา การพักองศาของดาวในภพวินาศนี้ก็จะทำให้ไม่เกิดความคืบหน้า ในเรื่องของความรักการร่วมหุ้นลงทุน หรือการพึ่งพาอาศัยบุคคลอื่นก็อย่าเพิ่งหวังเต็มร้อยเผื่อใจไว้บ้างนะครับ เพราะบางทีคนอื่นเขาก็ให้พึ่งไม่ได้ เพราะเขาก็อาจจะแย่กว่าคุณ ดาวพฤหัสบดีดาวภพปัตตนิโคจรในภพวินาศ แล้วก็พักองศาก็คือถอยหลังอ่อนกำลังโคจรวิกลคติณวางเข้ามากลุ่มลักษณ์นะครับ เป็นอุจาวิราชแต่ก็เป็นประเกษตรด้วย ในตำแหน่งลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะหมายความว่า คู่ครองคนรักของคุณก็ดี คงต้องมาพึ่งพาอาศัยคุณด้วย แล้วก็เป็นช่วงที่คุณก็จะมีคนคอย ให้รับผิดชอบอยู่เบื้องหลังนะครับ ดาวพฤหัสบดีนี้นอกจากเป็นดาวภพปัตตนิ มีความหมายดังกล่าวก็เป็นดาวภพกัมมะ กัมมะในที่นี้ก็จะแปลสองความหมาย ประการแรกก็คือเรื่องของภาระหน้าที่การงาน ประการที่สองก็คือพฤติกรรมการกระทำของคุณเอง เมื่อดาวภพกัมมะพฤหัสบดีหมายถึงภาระหน้าที่การงานโคจรในภพวินาศ ก็เหมาะ ในด้านที่ดีคือการทำงานเบื้องหลังนะครับ การ อบรมคน การวางแผนงาน การไม่ออกหน้าเป็นคนดำเนินการ ให้เขาประสบความสำเร็จ ผลักดันให้คนอื่นประสบความสำเร็จ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ในเรื่องที่ไม่ดีก็คืองานบางอย่างเนี่ยมันจะยังไม่จบ มันคาราคาซังก่อความเสียหายอยู่เรื่อย เนื่องจากว่าดาวพฤหัสพักองศาถ้าโคจรตามปกติเนี่ยก็จะหมายถึงกิจการงานนั้นจบลงสิ้นสุดลงนะครับ แต่พอดาวโคจรวิกลคติอย่างนี้ก็จะหมายความว่าคุณจะต้องมารับผิดชอบความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้น ในอีกความหมายดาวพฤหัสบดีคือพฤติกรรมการกระทำของคุณเองเมื่อตกภพวินาศ ก็จะบอกว่าเอาละการอยู่เบื้องหลังทำงานเบื้องหลังประการหนึ่ง แล้วก็การเป็นคนชอบเก็บตัวประการหนึ่ง แล้วในความหมายอีกประการหนึ่งเรื่องของศีลธรรมในเมื่อดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นดาวแห่งคุณธรรม เป็นดาวแห่งปัญญา เมื่อตกภพวินาศก็จะหมายความว่ามักทำตนเองให้เสียหายและละเลยเรื่องของการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมที่ดี ซึ่งเคยปฏิบัติเคยทำมา พฤหัสบดีจึงให้ร้ายต่อดวงชะตาไม่ดีเลย แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ หากมีโอกาสให้สงเคราะห์เกื้อหนุนบรรดาผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย บรรดายารักษาโรคถวายเป็นสังฆทาน ทำด้วยมือตัวเอง สิ่งที่เคยประพฤติปฏิบัติมาเช่นการเข้าวัดฟังธรรมถือศีล ก็ควรปฏิบัติเช่นเดิม อย่าปล่อยไปให้ตกภพวินาศตามดาว เพราะช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่จะต้องใช้สติปัญญา คุณธรรม และคนที่คอยเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลังให้นะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องที่ดีก่อนเรื่องของการเงินการประกอบอาชีพเนี่ยต้นเดือนยังไม่ดีนัก แต่พอถึงวันที่ห้า มกราคมเป็นต้นไป ไปจนถึง ประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่กิจการงาน รวมถึงเรื่องของการเงินรายรับต่างๆเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นไปได้แล้วก็ดำเนินการไปได้ พอมีเงินมีทองใช้จ่ายเนื่องจากว่า วันที่ห้า มกราคมเป็นต้นไปจันทร์จะเริ่มโคจรเข้าสู่ ราศี มีนเป็นเทวีโชคภพกัมมะก็จะหมายถึงการได้การได้งานกิจการงานประสบความสำเร็จได้รับการช่วยเหลือดีได้เงินได้ทองเก็บเงินได้ แล้วก็จันทร์จะเข้าเป็นมหาจักรในภพลาภะ นะครับก็ถือว่าได้เงินได้ทองก้อนใหญ่ นะแม้ว่าจันทร์จะมาเป็นมหาอุด ในภพวินาศนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นช่วงที่เก็บนะมีเงินฝากเงินเก็บจำนวนมาก จันทร์เข้ามากุมลักก็หน้าตาแจ่มใสเบิกบาน ถ้าจันทร์เข้ามาเกษตรเนี่ยกิจการงานหลายสิ่งหลายอย่างประสบความสำเร็จติดตามเงินทองก็สามารถทำได้นะครับ จันทร์เข้าสู่ภพสหัชชะเรื่องของการเดินทางธุระปะปังต่างๆเพื่อการประกอบอาชีพแสวงหาทรัพย์นะครับแล้วก็ จันทร์เข้ามาที่ภพพันธุ เป็นราชาโชคก็เป็นช่วงที่ทำการตลาดดีมาก ทวงหนี้ทวงสินกับเพื่อนพี่น้องก็ได้นะครับ แล้วก็จันทร์เข้าภพปุตตะก็มีโอกาสได้ลาภได้ผลพอสมควร แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปเนี่ยไม่ค่อยจะดีนักจนกว่าจะถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์จึงจะดีขึ้นนะครับ ช่วงที่จันทร์โคจรดีนับตั้งแต่วันที่ ห้า เป็นต้นไปนี่ก็เร่งประกอบกิจการงานดำเนินการไปด้วยความรอบคอบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองด้วยนะครับ เนื่องจากว่า ดาวอังคารมาเป็นสุญญภาหะก็คือมาอยู่ต่อหน้า มีส่วนต่อเรื่องของอารมณ์ ความเบื่อหน่าย ความท้อแท้ แล้วดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวลาภะลาภผลประโยชน์ต่างๆ การแสวงหารายได้หรืออาชีพก็ได้นะครับ เมื่อมาโคจรอยู่ในราศีกรกฎ เป็นนิดแปลว่าอ่อนกำลัง นั่นก็แปลว่ารายได้มันน้อยมันลดลง แล้ว อังคารโคจรวิกลคติก็คือถอยหลังเรียกว่าพักองศาในภาษาโหรนะครับ การถอยหลังของดาวลาภะนี่ก็หมายความว่ากิจการงานมันไม่คืบหน้า มันมีแต่ถดถอยลดน้อยถอยลง เศรษฐกิจของคุณค่อนข้างจะเงียบนะครับ แล้วค่าใช้จ่ายก็จะมีเข้ามามาก อันนี้ก็ตามอิทธิพลดาวโคจร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าคุณมีดาวพระศุกร์รับอังคารอยู่ก็จะตรงกันข้ามนะ ก็จะหมายความว่าการได้ลาภได้ผลได้แรงสนับสนุนนะครับ จะมีโชคมีชัยดีลูกน้องลูกหลานบริวารเกื้อหนุนดี แต่ถ้ามีดาวจันทร์อยู่ฝั่งนี้เป็นประ หรือมีดาวพระเสาร์ รับดาวอังคารอยู่นี่ก็ลำบากหน่อย อาจจะมีเรื่อง เสียทรัพย์ เพราะเรื่องอุบัติเหตุแตกหักทำลายถูกประทุษร้ายเป็นไปได้นะครับ อังคารจะถอยหลังคือพักองศาเข้ามากลุ่มลัคนาวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องของการเดินทางการแสวงหาลาภผลรายได้ แล้วก็การถูกอันธพาลเบียดเบียนมันจะมีเข้ามา เรื่องผลประโยชน์ขัดแย้งกันก็มีความเป็นไปได้ ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุต่างๆด้วยนะครับ อังคารเนี่ย โยกถึง ดาวมฤตยู อันนี้ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ แล้วสำคัญคือมฤตยูก็มาอยู่ในเรือนของอังคาร ระวังที่สุดก็คือมิจฉาชีพจะแฮ็กบัญชีคุณนะครับ ดาวอังคารเป็นดาวแห่งรายได้ลาภผลโยกถึง มฤตยู แล้วอังคารพักองศาถอยหลังนี่คือไม่ดี มีโอกาสที่จะทำให้เสียรายได้ลาภผล วันที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม เป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ ก็โคจรเข้า ภพมรณะเล็งกับอังคารองศาตรงกันด้วยนะครับ เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการประกอบอาชีพการงานต่างๆให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ และดาวอังคารเนี่ยจะกุมลัคนาไปจนถึงช่วงเดือน เมษายนต้นเดือนนะครับ จึงจะเริ่มเดินหน้าตามปกติแม้เดินหน้ามาแล้วเนี่ยเมษาพฤษภาก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่เป็นนิจแปลว่าอ่อนกำลังนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ภพสหัชชะ นะอันนี้ก็จะเริ่มดีขึ้นมาเรื่องของผลประโยชน์รายได้ลาภผล ภาพรวมในต้นปีนี้เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องกิจการงานต่างๆเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบมาจากเหตุบ้านการเมืองต่างๆด้วยนะครับ จึงต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดสักนิดนึง ส่วนดาวดวงที่ต้องระมัดระวังเนี่ย ก็จะมีดาวอาทิตย์อังคาร แล้วก็ดาวราหู เล็งกับพุธนะครับก็คือพุธในนวางคือตัวคุณเนี่ยโคจรในภพกัมมะ วันที่หนึ่งถึงสี่มกราคมเป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวังที่สุด เรื่องกิจการงาน ถ้าปิดปีใหม่ไปก็ควรจะมีคนคอยเฝ้าดูแลนะครับถ้าโรงงานใหญ่ๆ หรือบ้านเรือนที่เสี่ยงต่อเรื่องของฟืนไฟ อุบัติเหตุต่างๆที่เกิดจากฟืนไฟเหล่านี้นะครับ ให้พิจารณาให้มากควรจะมีคนคอยดูแลบ้าน คอยดูแลโรงงานกิจการในช่วงปิดเทศกาลปีใหม่ ดาวอาทิตย์กับอังคารโคจรร่วมกันเนี่ยจะเป็นช่วงที่จะเสียผลประโยชน์จำนวนมากนะครับและอาทิตย์ร่วมกับราหูเนี่ยก็คืออาจจะมีปัญหามีอุปสรรคต่างๆเกิดความยุ่งยากเสียทรัพย์อันนี้ในระหว่างนะ หนึ่งถึงสี่ เป็นวันที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องโรงงานและเรื่องของรถราพาหนะแต่ท่านจะหมายถึงญาติก็ได้นะครับ แล้วเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวคุณเนี่ยกำลังเดินหน้าด้วยความรวดเร็วแต่ในระหว่างนั้น หนึ่งถึงสี่ อยู่ที่ภพกัมมะเป็นนิจเป็นประอ่อนกำลังอยู่ อย่าหลงเชื่อคำคนจะถูกหลอกถูกโกงได้นะครับแล้วก็เรื่องสุรายาเมา ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษแม้แต่คุณไม่ดื่มก็ตามแต่คนที่เขาดื่มนี่สิอาจจะก่อปัญหาให้คุณได้ เรื่องของการประกอบอาชีพเรื่องของการเงินเรื่องดีๆเนี่ยบอกไว้แล้วนะครับตั้งแต่วันที่ห้าไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามมกราคมเร่งสร้างเร่งทำเร่งติดตามเรื่องเงินเรื่องทองจะประสบความสำเร็จดีในหลายๆเรื่องนะครับ วันที่หนึ่งถึงสี่ เรื่องฟืนไฟเรื่องรถราพาหนะเรื่องญาติพี่น้องแล้วก็ระวังเรื่องของคนเมาด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณเมาไม้แล้วก็ต้องระวังตัวเองเป็นพิเศษ จึงเป็นช่วงที่จะต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่น แล้วก็ช่วงที่ดาวอาทิตย์กำลังจะย้ายราศี จะเล็งกับดาวพระอังคารที่ราศีกรกฎ รากรกฎกับมังกรนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เป็นต้นไปถึง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ดาว ดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์ ดาวมรณะและดาววินาศ โคจรเจอกันในภพสุภะ แล้วก็จันทร์โคจรที่ภพสหัชชะเล็งกันแบบนี้ก็คือความผิดพลาดผิดหวังความขัดแย้งผู้หลักผู้ใหญ่ไม่สบายหรืออาจจะ มีปัญหากับญาติผู้ใหญ่ความขัดแย้งต่างๆหรือญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะครับ พอเห็นเช่นนี้ก็ป้องกันไว้ก่อนอย่าให้เกิดขึ้นนะครับด้วยสติปัญญาของตัวเอง ดาวอาทิตย์ช่วงต้นเดือนไปจนถึงวันที่สิบห้า มกราคม ยังโคจรเล็งลัคนาอยู่นะครับวันที่สี่ตุลาพุธจะเข้ามาร่วม ก็ถือว่าดีที่ว่าพุธเนี่ยได้ร่วมกับดาวอาทิตย์ก็ยังมีความคิดความอ่านแล้วก็สามารถพึ่งพาอาศัยบุคคลอื่นได้ ดาวพุธอีกดวงหนึ่งเนี่ยคือดาวภพพันธุพันธุได้แก่บรรดาญาติพี่น้องก็ได้นะครับ ก็ได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันพูดคุยเจรจานะทำกิจกรรมร่วมกันวางแผนงานร่วมกันจะดีหรือบางอย่างก็ทำสัญญาก็ดี บางคนก็อาจจะได้ทำสัญญาเรื่องบ้านหรือไปเป็นพยานให้เขาเรื่องบ้านเรื่องรถต่างๆอาจจะไปค้ำประกันก็ได้นะครับ หรือบางท่านก็มีโอกาสออกรถป้ายแดงได้อีกเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่เสียทรัพย์ นับตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบสี่เนี่ยใครจะดำเนินกิจการเกี่ยวกับสัญญากับญาติพี่น้องก็ดีกับเพื่อนก็ดี ใครจะดำเนินการเกี่ยวกับ เรื่องของรถราพาหนะออกรถใหม่ขึ้นบ้านใหม่ หรือจะทำบุญใดๆก็ตามดำเนินการได้เลยนะครับจะประสบความสำเร็จดีโชคดีมีชัย แต่พอวันที่สิบห้าไปเนี่ยดาวอาทิตย์จะเริ่มขยับเข้าสู่ภพมรณะแล้วก็เล็งกับดาวพระอังคารวันที่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดเป็นช่วงที่เสี่ยงต่อเหตุแห่งการเสียทรัพย์ฉับพลันโดยไม่ทันตั้งตัว จากเพื่อนพี่น้องจากคนมาติดต่อมาสู่มาหาหรือจากการเดินทางในวันที่ต้องระวัง แต่หลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นก็มีอยู่พอสมควรนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งภพสหัชชะจะหมายถึงเพื่อนพี่น้องสังคมการเดินทาง เมื่อโคจรเข้าสู่ภพมรณะนี่จะหมายถึงเรื่องของการเดินทางไกลหรือเพื่อนพี่น้องอยู่ทางไกลมาสู่มาหา บางคนบางท่านก็จะได้ไปจัดการเรื่องเกี่ยวกับบรรดาทรัพย์สินมรดกต่างๆ แต่ก็แนะนำให้หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมไปก่อนนะครับ ให้พระอังคารเนี่ย ถอยหลังเข้ามากุมลัคนาเสียก่อน โดยที่ไม่เล็งกับดาวพระอาทิตย์ แม้จะมีเรื่องอ่อนอกอ่อนใจอย่างอื่น แต่ก็จะไม่อันตรายเท่าเล็งกับอาทิตย์ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ดาวพุธที่โคจรอยู่ในตำแหน่งที่เสียเรียกว่าเป็นประเกษตร จะโคจรเข้าสู่ราศีมังกรภพมรณะก็ถือว่าเป็นเรือนภพที่ดีนะครับ มรณะทำไมดีก็จะหมายถึงการเดินทางไกล การได้ข้องเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินมรดก การได้ทำบุญเข้าวัดเข้าวากับบรรดาเพื่อนพี่น้อง หรือการเดินทางท่องเที่ยวกับบรรดาเพื่อนพี่น้อง หรือไม่ก็เดินทางไปพบกับผู้หลักผู้ใหญ่ไปสร้างบุญสร้างกุศลก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าดาวมรณะเองคือดาวพระเสาร์ ก็โคจรอยู่ในภพสุภะ ก็คือพ่อเจ้านายครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่หรือต่างประเทศก็ได้ ดาวสุภะก็ไปโคจรที่ภพกัมมะ ดาวกัมมะก็ไปโคจรในภพวินาศ ดาววินาศคือพระศุกร์ก็มาอยู่ที่ภพสุภะ ก็อาจจะมีเรื่องที่จะต้องเดินทางไกล เพื่อที่จะไปดำเนินงานกับบรรดาญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆนะครับ บางคนก็อาจจะไป จัดการเรื่องของทรัพย์สินมรดก บางคนก็อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศพาญาติไปท่องเที่ยว บางท่านก็อาจจะได้พาญาติผู้หลักผู้ใหญ่ทำบุญทำกุศล หรือบางท่านก็จะได้ไปทำบุญให้กับคนที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว หรือมีการจัดงานบุญงานกุศลอื่นๆ อันนี้คือการแปลดาวพระศุกร์มาอยู่ในภพสุภะและก็เรือนผสมเรือนจนมาถึงภพวินาศและวนมาที่สุภะเหมือนเดิม นักโหราศาสตร์ตัวนี้ก็จะรู้ดี ส่วนท่านที่ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์ ก็อาจจะเกิดเรื่องราวแบบนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือว่าอาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่น ถ้าท่านที่ประสงค์เรื่องจัดการเรื่องทรัพย์สินมรดกก็จะสามารถดำเนินการได้ จะซื้อจะขายได้จ่ายเงินแน่นอนนะครับ ถ้าขายได้ก็ไปจ่ายภาษี ไปจ่ายค่าคอมมิชชั่น หรือค่าเซ่นไหว้ ถ้าซื้อได้ก็แน่นอนเสียทรัพย์นะครับ แต่ก็จะเป็นไปด้วยความสำเร็จ ช่วงที่พระอาทิตย์โคจรร่วมกับพุธในภพมรณะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะที่จะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินมรดกการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบางท่านก็ไม่มีเรื่องนี้ ก็จะหมายถึงการเดินทางท่องเที่ยว การเดินทางไปทำบุญทำกุศล การไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ หรือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะไปรับตำแหน่งใหม่ บางคนก็จะได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อที่จะไปประกอบกิจการงานต่างๆนะครับ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งภพวินาศจะหมายถึงคนที่คอยเกื้อหนุนเบื้องหลังก็ได้ หรือจะหมายถึงค่าใช้จ่ายความสิ้นเปลืองก็ได้นะครับ เมื่อโคจรในภพสุภะก็แก้เคล็ดแก้เคราะห์ด้วยการทำบุญกับพ่อกับแม่กับผู้หลักผู้ใหญ่กับโรงพยาบาล กับพระสงฆ์องค์เจ้าวัดวาอารามก็ได้ ถือว่าเสริมดาวพระศุกร์ให้เป็นมิ่งมงคล นะอำนวยผลให้มีแต่ความสุขความเจริญ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ดาวพระศุกร์โคจรในตำแหน่งที่ดีมากก็คือเข้าสู่ภพกัมมะนะครับ แล้วก็เป็นมหาอุดในส่วนนี้ถือว่าเสริมต่อดวงชะตาเรื่องภาระหน้าที่การงาน แล้วศุกร์เนี่ยก็คือดาวภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าลูกหลานบริวาร โปรเจกต์โครงการใหม่ รักใหม่ โปร เอ่อ เรื่องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ทั้งสิ้นนะครับ หรือจะเป็นงานใหม่ก็ได้ เป็นงานใหญ่กว่าเดิมถ้ามีงานเข้ามา ช่วงที่ดาว เอ่อ พระศุกร์ เป็นมหาอุดเนี่ยก็ ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ไปจนถึง วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเลยนะครับ เพราะศุกร์เนี่ยจะเป็นมหาอุดแล้วก็ นิ่งอยู่ในราศีมีนไปเป็นระยะเวลา สาม เดือน ก็เป็นช่วงที่จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามารวมทั้งลูกหลานบริวารต่างๆเนี่ยก็จะสนับสนุนเกื้อหนุนให้ประสบความสำเร็จในหลายๆด้าน หรือลูกหลานบริวารก็จะประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานเรื่องของการเรียนต่างๆก็ได้นะครับ ส่วนท่านที่ชอบสายมูเรื่องของการเสี่ยงโชคต่างๆ เดือนมกราคมนี้ความหวังฝากไว้กับคนที่ล่วงลับดับขันไปแล้วเทพเทวดานะครับ ทำไมแปลอย่างนั้น ก็เพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวพระเกตุโคจรเข้าในภพปุตตะแล้วเล็งกับมฤตยู พอเล็งกันแบบนี้มฤตยูก็อยู่ที่ภพลาภะนะครับ ส่วนดาวลาภะเองยังโคจรเสียอยู่ เฉพาะโชคลาภวาสนาของตัวเองยังไม่ค่อยดี แต่ถ้าอยากมีอยากได้ต้องพึ่งทางสิ่งที่มองไม่เห็นสักหน่อย ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายทำบุญกับเด็กทำบุญกับสามเณรน้อยนะครับ แล้วก็ทำความปรารถนาเรื่องโชคลาภจะดี ดาวแห่งลาภลอยคือดาวภพปุตตะด้วยก็คือดาวพระศุกร์นะครับ โคจรในภพสุภะ วันที่สองเนี่ยอาจจะติดปัญหาติดขัดนู่นนี่นั่นอยู่ หรือบางทีคนที่เห็นเกี่ยวกับรถราพาหนะอุบัติเหตุต่างๆนะ ก็ไปดูเกี่ยวกับทะเบียนรถนะครับ ถ้าบ้านเรือนใดๆยุ่งยากมีปัญหา มีไฟเสียหรือเสียเพราะไฟ มีการซ่อมบำรุงก็ไปดูทะเบียนบ้านนะครับ พอวันที่สิบห้าดาวอาทิตย์ โคจรเข้าสู่ภพมรณะแล้วก็จะเล็งกับดาวพระอังคารไปตลอดถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด เมื่ออังคารเนี่ยเป็นดาวภพลาภะอาทิตย์เข้ามาส่องมะเร็งเนี่ยก็อาจจะมีเหตุที่จะทำให้เกิดเรื่องเซอร์ไพรส์ ไม่ทันตั้งตัวได้ ถ้าอยากมีลาภมีผลก็ให้เดินทางไกลไปวัด ร่วมกับเพื่อนพี่น้อง ทำบุญทำกุศล เสร็จแล้วก็ทำความปรารถนา จะมีลาภมีผลปรากฏอยู่นะครับ แล้วในวันที่สองและก็สิบเจ็ดมกราคมเนี่ย ในนวางดาวมรณะมาอยู่ในนวาง ภพลาภะ แม้จะอ่อนกำลังเป็นนิดนะครับแต่ก็จะส่งให้ท่านมีโชคลาภวาสนาจากคนที่ล่วงลับดับขันไปแล้วทำบุญอุทิศไปให้จะเป็นเทพเทวดา บรรพบุรุษคนเฒ่าคนแก่ก็ได้นะครับจากนำลาภนำผลนำความสุขเจริญมาให้ ขอให้ทำบุญอุทิศให้ท่าน แล้วก็ทำความปรารถนาขอพร ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ท่านใดที่ปรารถนาจะจะเดินทางไกลไปต่างประเทศ ดำเนินการไว้ก่อนเลยนะครับจะมีเรื่องราวเหล่านั้นให้สมหวัง ท่านใดที่จะดำเนินการเรื่องทรัพย์สินมรดกก็วางแผนไว้เลยพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะสำเร็จตามประสงค์ เพราะช่วงหลังมีนาเมษาไปนี้ก็จะเป็นช่วงที่ท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมาก แต่ว่าในช่วงเดือนมกราคมดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปดูที่พื้นดวงชะตาของท่านด้วยโชคดีมีชัยประสบความสำเร็จตลอดทั้งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกท่านครับ